มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะ เสียวเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆ หรือเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้อง เกร็ดความรู้นี่ก็เกี่ยวกับ เกร็ดความรู้วิธี ล่อรากต้นไม้บอนไซ ต่างๆนานาชนิด จากประสบการณ์ ที่ ได้ทดลองกับมือพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นต้น ซ้อนเงินซ้อนทองนะพี่น้องเด้อ ก็เพิ่งเอ่อได้น้ำอาวมามื้อนี้พี่น้อง ขอน้ำอาวมาพี่น้องนี่ ผมก็ว่าจะมานี่ล่ะฝึกหัดปั้น เป็นต้นไม้บอนไซ นี่ นี่ ความยาวก็ ถ้ารากติดได้ล่อรากได้ก็ น่าจะบ่ขาด เกือบเกือบเมตรได้พี่น้อง เกือบเกือบเมตรได้ นี่ ข้อมูลคร่าวๆพี่น้องนี่ เดี๋ยวอีก สิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้าพี่น้อง นี่ ผมจะมาฝึกหัดปั้น ต้นไม้บอนไซ ให้รากสูงกว่านี้ บ่สามเมตรก็ห้าเมตรเด้อพี่น้องนะ อันนี้คือการคำนวณ ล่วงหน้าไว้พี่น้อง ถ้าสมมุติเฮ็ดได้พี่น้องเด้ออันนี้คือถ้าสมมุติเด้อ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วไปพี่น้องนี่ แต่ก็บ่แน่พี่น้องถ้าได้กลับไปอยู่บ้านเฮาเบิดหนี้เบิดสินพี่น้อง บ่แน่พี่น้องบ่แน่ นี่ หวังว่าเอ่อ เคล็ดลับและเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆ ของอ้นศิลปะ วิธีล่อรากต้นไม้บอนไซเฮา จะมีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆ บ่น้อยก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็ลองๆเอาไปปลูก ไว้แต่เบิ่งเล่นก็ได้พี่น้อง หรือไว้เอ่อปลูกไว้ถ้า ปั้น ไปต่อยอดก็ได้พี่น้องนี่แล้วแต่มักแล้วแต่ถนัดพี่น้องนี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อ้นศิลปะด้วยพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาไปโดนเติบพี่น้องนี่เพื่อจะ ปั้นแล้วพี่น้องนี่ ก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ